เตารีดไอน้ำแบบพกพา มันเท่อะนะ ปึ๊บ เฮ้ยมันโอเคว่ะ สุดยอด สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ ก็หลายท่านอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ หยิบเสื้อมาใส่แต่ละทีเนี่ยมีความยับยุยี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอกับเจ้า Xiaomi Deerma Portable Steam Ironing Machine นะก็เป็นเตารีดน้ำแบบพกพา แล้วก็ยังสามารถฆ่าเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียได้ถึง 99% นะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดูครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นแบบพกพาดังนั้นเนี่ยก็จะแถมกล่องมาให้ เราจะมาดูอุปกรณ์ภายในกันนะฮะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับปึ๊บด้านในนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีแปรงเวลารีดเนี่ยเอาไว้แบบกำจัดความสะอาดของเสื้อผ้าได้ด้วย แล้วก็ ปึ๊บนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเจ้า Xiaomi Deerma Portable Steam นะครับผมว่ารูปลักษณ์มันโอเคนะ มันดูสวยแล้วก็ถือถนัดด้วยนะครับแล้วก็ปลั๊กก็เสียบใช้บ้านเราได้เลยนะครับอ่ะก็ผมจะบอกสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะก็แรงดันไฟฟ้าเนี่ย220 โวลต์ดังนั้นก็ใช้บ้านเราได้สบายนะครับกำลังไฟ 800 วัตต์ แล้วก็ส่วนที่ใส่น้ำตรงนี้นะครับความจุหนึ่งที่ 100 มิลลิลิตรแล้วก็จะมีที่ตวงน้ำมาให้นะครับให้ตวงน้ำมาใส่ด้านบนนี้ไม่มีอะไรมากฮะผมว่ามันน่าจะใช้งานง่ายแหละก็คือใส่น้ำไว้ด้านบน แล้วก็กดสวิตช์ด้านหลังนะครับแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวจะมาลองรีดผ้ากันคือแบบว่าผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะนี่คือมาลองใช้ครั้งแรกเลยนะเมื่อกี้ผมแอบไปใส่น้ำมาละอ๋อจะหกไหมเนี่ยไม่น่านะ นั่นไงนะครับนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับมันใส่ง่ายแหละแต่พอดีมือผมมันไม่ค่อยนิ่งไงประมาณนี้แล้วกันเขาบอกว่ามันสามารถรีดผ้าได้หลายอย่างผ้าลินินผ้าฝ้ายเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตคือได้หมดเลยนะผมอ่านโพยมาเนี่ยแหละนะครับคือรีดได้เยอะอะเมื่อเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับมันจะมีไฟติดกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะสามารถรีดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาเสื้อมารีดก่อนหรือว่าผมรีดตัวนี้ดีวะไม่ดีนะเพราะมันจะมีไอน้ำร้อนออกมานะครับเดี๋ยวผมไปเอาเสื้อมารีดให้ดูแล้วกันนะครับ มันค่อนข้างจะยับนะคือเสื้อตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยยับอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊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 บเนี่ยโอเคอ่ะอย่างที่บอกไปว่าไฟแดงเนี่ยขึ้นนี่คือพร้อมแล้วนะครับกดอีกทีเนี่ยใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกดอีกครั้งนึงดูนะ ก็จะมีเสียง พร้อมใช้งานนะก็จะมีควันออกมาแล้วครับรวดเร็วมากไม่ถึง10วินาทีนะครับผมจะรีดประมาณนี้แล้วกันให้ดูนะคร่าวๆนะครับ เฮ้ยมันโอเคว่ะ เฮ้ยมันเรียบจริงนะเนี่ยง่ายมากผมว่ามันเหมาะแหละก็คือพกไปท่องเที่ยวอ่ะแล้วก็แบบว่ารีดอย่างเงี้ยคือมันช่วยได้จริงๆนะครับเนี่ยดูดิทุกคนตอนนี้เรียบแล้วนะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับเออว่ะเฮ้ยมันดีวะเนี่ยโอเคเลยอ่ะรีดไปนะอยากให้เรียบตรงไหนก็รีดไปนะครับเนี่ยเรียบเลยทุกคนเป็นไงเจ๋งไหมสุดยอดประมาณนี้กดอีกครั้งหนึ่งน่าจะปิดประมาณนี้นี่เห็นไหมเมื่อกี้ผมลืมใส่นี้ให้ดูนะก็คือถ้าใครต้องการที่จะทำความสะอาดเสื้อไปด้วยแล้วให้ใส่แปรงที่เขาแถมมาให้นะครับก็คือใส่ไว้ตรงนี้นะครับปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยนะประมาณนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับนะใช้งานง่ายฮะสะดวกสบายนะครับพกพาไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็มีกล่องเก็บสะดวกด้วยนะครับ อ่ะก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะกับเจ้า Xiaomi เตารีดไอน้ำตัวนี้นะครับก็ผมว่าข้อดีมันเลยเนี่ยข้อแรกนะครับก็คือพกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับมีกล่องให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้นะครับคือมีที่ตวงน้ำมีแปรงให้นะครับก็คือครบครันภายในกล่องเดียวนะครับอีกอย่างที่2นะก็คือผมว่ามันใช้งานง่ายเพียงเติมน้ำแล้วก็รอไม่ถึง10วินาทีกดปุ๊บใช้งานได้เลยส่วนข้อเสียเนี่ยผมว่ามันหนักไปนิดนึงผมว่ารีดประมาณ3ตัวเมื่อย3ตัวเมื่อยแน่นอนนะฮะมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคได้แหละเพราะว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รีดมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับอย่างที่บอกว่ามันเท่อะนะแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคือสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99% ด้วยนะครับผมซื้อมานะครับในราคา700กว่าบาทก็มีหลายร้านแหละราคาจะอยู่ช่วง700จนถึง 1,000 โอเคก็แนะนำกันไว้แล้วกันนะสำหรับท่านที่ไปเที่ยวแล้วต้องการที่จะพกเตารีดไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่มันผมว่ามันโอเคแล้วมันใช้งานง่ายด้วยโอเคตรงนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมกด Subscribe นะช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เท่มากนะบอกเลย